รถอีกคันกำลังรอเข้ามาละจ้ะ โอ้ บักใหญ่เลยพู้นน่ะ ดึงขึ้นอีกแล้ว หยุดบ่ เอาขึ้นคันใด คันนั้นเต็มแล้วบ่ ขึ้นทางนี้มัน บ่ได้ใส่บ่น้อบาดนี้เนาะ คันนั้นก็ถอยดากเข้ามาแล้ว ถอย ถอย ป๊าด เทื่อสิฮอดคิวสิบ่เต็มรถคันนี้ก่อนติ พุ้นแหม อีกตั้งสามคันพุ้นแหมพี่น้อง อีกตั้งสามคันนะจ๊ะ นี่อีแต๊กนี่ อีแต๊กนี่กำลังมาอีกบองหนึ่ง อันนี้ได้สองตอนบัดนี้ สองตอน โอ้ บักยาวเลยคันนี้ คันนี้เอาแล้ว อันน่ะไปเท กำลังเอาไปเท รอสลิงอยู่ คันนั้นกำลังเตรียมขึ้น แต่คันนั้นกำลังมา กำลังยกสลิงออก ถ้าบ่มีรถ เราก็ต้องมารอจนรถจากโรงงานมาพุ้นละจ้า เนี่ย รถอีแตนก็มาแล้ว รถอีแตนก็ตามคนมาแล้ว อีแตน รอคิว รอคิว ก่อนเฮาสิมาเอายกออกหั้น เฮาต้องไปชั่งก่อนว่าได้เท่าใด ยามเอาอ้อยออกแล้ว เฮาก็เอาไปชั่งอีกคือเก่า ให้มันได้น้ำหนักออก ขาออก มันก็สิเป็นน้ำหนักที่เฮาจะได้เงินเขา เอิ้นว่าขึ้นอ้อย เต็มแล้วคันนี้ พ่วงคันนั้นเต็มแล้ว พ่วงหนึ่ง พ่วงหนึ่งสิบ่ได้หลายอยู่บ่ มารอเอาพ่วงนี้ทีนี้ คันนี้ได้จักอัน ได้จักยกนี่ อ้าว คันนี้ไปแล้ว ไปชั่งน้ำหนักออกบัดทีนี้ คันนั้นก็มารอ คันของเรายังไม่มา โอ้ คันของเรากำลังจะตามมา ของน้องมดรถไถสีแดง มันฮ้อนซั่นเด้ หลบเข้ามาอยู่ในป่าอ้อย กำลังชั่งอยู่ พู้นหม่องชั่งเขาอยู่ออฟฟิศพุ้น หม่องชั่ง มันฮ้อนเนาะ ไปตากแดดแล้วก็ฮ้อน นี่เขาเจ้ากำลังเอาสลิง เกี่ยวสลิง เอ้า อย่าว่าทันอันเดียว เบิ่งรถคันนี้ อันเดียวเลยตัวนี้ ใส่สามสลิง เอา ใส่สามสลิง ยกขึ้นแล้ว เออ โอ้ คันสีแดงกำลังมาของน้องมดพุ้น มาแล้วคันของเรา คันนี้กำลังยกขึ้น โอ้ ฮึบ ฮึบ เออ ติโถ ป๊าด ติโถ อันนี้บักคันบักตอนบักยาวแล้ว โอ้ ตะ ตะ โอ้โห ฮึบ หัก หัก ได้บ่ เอา โอ้ย หลุดละบาดนี้ ป๊าด ติโถ หนักเลย ยกขึ้นได้บ่ เอา คันนี้บักยาวเลย อันนี้ตอนยาวนี่ ตอนยาว เบ้ย ปึ๊บ เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้ว สองเทื่อ ยกออกสองเทื่อ ปล่อยสลิงออกแล้ว โอ้ รถไถเฮา กำลังเตรียมขึ้น เอากองที่สอง กองที่สองในรถคันนี้ขึ้น สลิง รถคันยาวก็ต้องใช้สลิงหกเส้นตอนนี้ พุ้นน่ะ คันนั้นไปแล้ว ทางควนดันออก แล้วเขาจะมาเอาใส่อันที่สองนี่ ขี้เหงื่อฝุ่น มันน่ะ มาแล้วครับ ป๊าด พ่วงนี่ยาวอุบาทว์เลยว่ะ บ่ได้ 5-6 ตันเต็ม กำลังคล้องสลิงมาให้ เตรียมยกขึ้นแล้วครับทีนี้ ชึบ โอ้ รถคันเดียวก็ว่ามันสิเต็มพ่วงแล้วเว้ย <laughs> มันก็ใส่สองคันหนึ่ง สิเต็มแล้ว แม่น ตัวนั้น ชึบ ปึ๊บ ใส่สามแถวก็เต็มแล้วต้น เกือบมันเต็มข้างหลังวะ เรียบร้อยคันนี้ ป๊าด คันนี้แหม ไปใส่ทางหลังเกือบเต็มว่ะ โพดโพโม่แตง